ผมเป็นภาษาจีนผมเป็นคนต่างประเทศพูดภาษาไทยช้าๆและชัดจริงนิดหน่อยได้ไหม
นี่ อ๋ออ๋อรู้คนเดียวรู้คนเดียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับแทนคุณ
เทนคุณครับวันนี้เอ่อผมมีคำผมมีคำถามเอ่อคำถามที่หนึ่งเอ่อพี่มาประเทศจีนมากี่โมงแล้ว
ฮะ
อ๋อกี่เดือน重来重来重来，
กี่เดือนกี่เดือน
等等一会儿吃不是上了不是这个上了，等一会儿咱们吃饭的时候。
อ่า这样比较
行，
natural อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีคำถามอยากถามพี่เอ่อพี่ริวเอ่อคำถามที่หนึ่งเอ่อมาประเทศจีนเมื่อไหร่
สี่เดือนที่แล้วครับ
เอ่อทำไมมาประเทศจีน
มาเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดภาษาไทยคุณพี่พูดภาษาจีน
อ่า这这样麻烦นะ
อ่า
เอางี้ 我我应该问你我应该问你
โอเค โอเค
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับมาเดินเล่นที่ที่นี่ที่ไหน
เออวันนี้ผมกลับตั้งกับคุณพงแล้วแล้วก็กลับซีอานเมื่อกี้เมื่อกี้กลับซีอานเอ่อเพราะว่าผมกลับตั้งกับคุณพงเอ่อทำวีซ่า
อ๋อ
ใช่ทำวีซ่าจะไปประเทศไทย
อ๋อไปทำอะไรที่ไทยครับ
什么
去去泰国干啥
อ๋อเออไปประเทศไทยให้เรียน
เรียนอะไร
เรียนภาษาไทย
อ๋อ
เออ
กี่เป็นเวลาเท่าไหร่
เออหนึ่งปี
หนึ่งปีโอ้หนึ่งปีเลย
เออ หนึ่งปี
ที่ที่ไหนครับ
ที่มหิดล
มหิดลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ใช่ มหาวิทยาลัยมหิดล
ใครที่ใครที่อยู่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเจอแทนคุณทักได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามีอะไรที่อยากฝากตัวกับคนไทยที่อยู่มหิดลไหมครับมหาวิทยาลัยมหิดล
เอ่อเอ่อพี่ด้วยในมหิดลรอคนจริง <laughs> รอคนจริง
เราคนจีน什么
ไม่ใช่ไม่ใช่删了删了，我还没准备好呢，
啊啊啊！没不没事没事，自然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 说自然说，不要紧张。
等一会儿重新录。เอ่อ
ฝากตัวฝากตัวกับพี่ๆที่มหิดลหน่อยครับ
เอ่อพี่พี่เอ่อเราผมผมจะไปมหิดลเอ่อให้เรียนเรียนภาษาไทย
อ๋อ
โอเค
ไปเรียนภาษาไทยแล้ว
ใช่ฮะเรียนภาษาไทยแล้วแล้วก็คบเพื่อนคบเพื่อนไทยเอ่อแนะนำประวัติศาสตร์จีน
ให้กับให้คนไทยใช่ไหม
ใช่
อ๋อจะมาไทยเพื่อแนะนำประวัติศาสตร์จีนให้กับคนไทยคุณไปประเทศไทยมีจุดประสงค์อะไรครับ นอกจากเรียนภาษาไทย
นอกจากเรียนภาษาไทย
อ่า
ไม่ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่ <laughs> เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ของเราบอกว่าเอ่อหลังจากเรียนประหลังจากไปประเทศไทยแล้ว
อ๋อ อืม
เอ่อตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
อ๋อ
อยากคิดอยากคิดอะไรอยากคิดอะไร
อะไรนอกลู่นอกทางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่าคิดอะไรนอกลู่นอกทางนะครับอ่าตอนนี้เรากำลังไปที่ไหน
ไปเอ่อตอนนี้เราเอ่อเราว่าจะกินข้าว
กินข้าวที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนที่ไหนผมก็ไม่รู้เอ่อจะทำว่าแม่ว่าไม่รู้
อ้าว อ้าว
ว่าไม่รู้อยู่ถึงว่าแม่ตอนนี้เราจะเราจะไปไหนไปกินข้าวไปไปกินข้าวที่ไหนกินข้าว
ที่ไหน
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่
ที่นี่
ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน
ชั้นสี่
ชั้นสี่
ห้างสรรพสินค้า
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นสี่นะครับไป
สวัสดีครับตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้ว
กินอะไรเอ่ย
กินอะไรกินอะไรก็ไม่รู้จะจะให้ว่าแม่เลือก
วันใหม่เรื่องนะ
ตอนนี้เราอยู่เมืองซีอานเมืองซีอานมีประวัติศาสตร์เป็นเวลายาวนานเมืองซีอานมีประมีประวัติศาสตร์ประมาณสองพันปีแล้วสองพันปีกว่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เมืองซีอานถ้าคนไทยเอ่อสนใจประวัติศาสตร์จริงก็มาเมืองซีอานก็ได้มาเมืองซีอานก็ได้
อืม อืม <laughs> 可以
ก็
可以
สวัสดีครับทุกท่านเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลากินข้าวก็เลยมีคนมากมายเราหาเราหาที่นั่งไม่ได้สวัสดีครับครับ
เขาสั่งมาอย่างแรกคือไวน์ข้าวเหนียว
กลับแล้ว
这是อันนี้คือไวน์ข้าวเหนียวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวเหนียว
ฮะไวน์อะไร
อันนี้คือ老早
老早泰语怎么说
ใช่ 老早泰语ภาษาไทยพูดยังไงผมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เรียนไม่ไม่ไม่เคยเรียน
ทำมาจาก ทำมาจากอะไร
ทำมามาจากผมก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ผมก็ไม่รู้สวัสดีครับตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้ว
酒酒和饭
酒和大米，还有鸡蛋。
จาหมี่ จาหมี่
嗯，大米。
ต้าหมี่อ๋อ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ข้าวสวยใช่
ก็คือมีเหล้าแล้วก็มีข้าวสวยแล้วก็มีจิกะไข่ไก่นะครับสามอย่างใช่แล้ว
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือบะหมี่
นี่บะหมี่
บะหมี่ใช่
บะหมี่ใช่
啊不是บะหมี่就是面 noodles
臊子面。
ข้าวจือเมี่ยน
嗯嗯，臊子面，
ข้าวจือเมี่ยนเป็นบะหมี่ชนิดหนึ่งของที่จีนนะครับข้าวจือข้าวจือ
臊子面，
ข้าวจือแปลว่าอะไร
面，
ข้าว
臊子面就是เนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมู
อ๋อสับใช่ไหม
เนื้อหมูเนื้อหมู来บะหมี่
เนื้อหมูและบะหมี่
对
ข้าวจือเมี่ยน
ก็ก็คือภาษาภาษาจีนเรียกว่า臊子面
臊面
对臊子面
臊
臊子ก็คือเนื้อหมูเนื้อหมู 对对对ใช่ใช่ใช่
เนื้อหมู 为什么他不叫ทำไมเขาไม่พูดว่าอ่า为什么他不叫猪肉
因为
เพราะว่า
อ่าเพราะว่า เอ่อ สองพันปีกว่าสองสองพันปีกว่าก่อน
อืม
เอ่อคนจีน ของของไทยอ่ะของไทยอ่ะไม่ไม่ใช่ความจริงความจริงหรือไม่ความจริงผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม อ่าไม่รู้
คนไทยอ่ะเอ่อคนจีนเรียกเอ่อเรียกเนื้อเนื้อหมูเป็นเอ่อ臊子คือแบบอย่างเนื้อเอ่อเครื่องกับเนื้อหมู
อืม เป็นเครื่องกับเนื้อหมู
ใช่ใช่ใช่เขาตัดตัดตัดเนื้อหมูไปเอ่อชิ้นชิ้นชิ้นค่อยๆ
เป็นชิ้นๆอ่ะ
对ไปชิ้นชิ้นแล้วก็เรียกว่า臊子
อืม อ๋อ อันนี้ที่เรากินอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเซาเซาจือเมียนเซาจือเมียนก็คือเป็นอ่าบะหมี่ที่ที่มันมีหมูสับเหมือนที่เขาอธิบายก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็บะหมี่เนี่ยมันจะเป็นบะหมี่ที่เป็นของท้องถิ่นของเมือง
宝鸡。
เป่าจีนะครับ
宝鸡
มันจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองซีอานนะครับ ก็คือเป็นของเด็ดของเมืองนี้เลย ถ้าใครไปเที่ยวเมืองเป่าจีก็ลองกินได้นะครับ หรือมาซีอานมันก็มีมีขายนะครับ ตอนนี้ก็เราก็นั่งกินอยู่กับแทนคุณนะครับแทนคุณ ผมจะบอกเลยครับ ข้อดีของการเรียนภาษาไทยก็คือ นี่เราดูรูปนี้นะครับ ดูรูปนี้ อันนี้เป็นตอนที่เขาก่อนเรียนภาษาไทยนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้อ่าลดน้ำหนักลงมาได้หลายโล เพราะว่าเรียนภาษาไทยเลยนะใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs>
<laughs> นี่ล้อเล่นล้อเล่น ก็คือลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักเนี่ยก็คือผอมลงเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนพี่ๆที่อยู่ที่มหิดลนะทักได้ทุกคนเลยนะครับ เขาอยากรู้จักทุกๆคนนะครับ
这个มาให้ดอย
มหิดลเจอกันนะมหิดลเจอกันนะครับ ใครเจอก็ใครใครเจอนะครับ ต่อยได้เลยนะครับ ต่อยได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไร
ไม่มีปัญหาต่อยได้
อ๋อไม่มีปัญหา
真的吗？
是吗？
我说就是如果你去那里，可谁看到你都可以打你。
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว <laughs> อันนี้นะครับ เพื่อนก็ซื้ออันนี้มาให้ลองนะครับ
麻球，
ม้าฉิว
麻球，芝麻，
芝麻อ๋อเป็นงานะครับ
芝麻，
เป็นขนมงานะครับ里面好像有什么球
豆沙，有豆沙，
豆沙豆腐吗
嗯嗯，麦菜红丸，
什么
红丸甜的吗？
豆沙
什么
豆沙，
豆沙？
嗯，
红豆粘成豆沙ภาษาไทยพูดยังไง
豆沙เดี๋ยวผมไป search แล้วเดี๋ยวผมแปะมาให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองรสชาติกัน
อร่อยมาก
อืม
อร่อยไหมคะ
อะไรอร่อย
看一下，
是啥？应该看不到吧？
没没有，有有有有有，
好吃吗？
特别小，มันจะมีลูกกลมๆอยู่ด้านในครับ มองไม่เห็นเลย ตอนนี้เราก็กินข้าวกับเพื่อนๆเสร็จที่เรียบร้อยนะครับแทนคุณเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับอร่อยอร่อย
อะไรอร่อยครับ
อะไรอร่อยครับ
ฮะ
อะไรอร่อยครับ
กินอะไรอาหารอะไรที่บอกว่าอร่อย
กินบะหมี่
บะหมี่อะไรครับ
บะหมี่臊子面
นี่ชื่อมาคุณกินเหรอ
ไม่ไม่กิน
ไม่ได้กินแล้วทำไมบอกอร่อย
<laughs> ไม่
โกหกโกหกนี่ครับนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกคนรู้จักแทนคุณเลยครับนี่โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่ ผมกินข้าวต้ม
อ่าข้าวต้ม
ข้าวข้าวต้มอ่าข้าวต้มและเอ่อ卷饼
อืม เฉียนเฉียน
卷饼ภาษาไทยไม่รู้ว่าพูดยังไง
อืม
อืม
เฉียนปิ่ง
ใช่
เฉียนปิ่งทำมาจากอะไร
เอ่อทำมาจาก เอ่อ เมี่ย และ
แป้งและ
เอ่อผัก
ผัก
ใช่เมี่ยและผักและเอ่อไข่
ไข่
อ่าไข่
เมี่ยนเฉียน
ใช่
อ๋อมีรสชาติยังไงบ้าง
รสชาติไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติ
ใช่ก็เลยไม่
แล้วกินทำไมครับเนี่ย แล้วกินทำไม
ผมผมก็ผมก็กินร้านนี้ครั้งครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่
เราแล้วหลังจากนั้นรู้สึกว่าไม่มีรสชาติ
ใช่ใช่ใช่
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ๋อทีหลังก็ต้องกินบ่อยๆนะครับ
เออใช่
ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่กินอร่อยเออการเออไม่ไม่ใช่กินบ่อย
<laughs> ไม่ใช่กินบ่อยๆโอ้โหใครนี่ชอบแกล้งเด็กต่างประเทศนะเนี่ย ได้เวลาเอาคืนแล้วครับปกตินี่โดนคนจีนแกล้งนี่แกล้งคนจีนกลับบ้างครับ <laughs> สะใจสะใจ
ๆผมเป็นภาษาจีนผมเป็นคนต่างประเทศพูดภาษาไทยช้าๆและชัดจริงนิดหน่อยได้ไหม
<laughs> นี่ ได้ได้ได้ แล้วตอนนี้เราไปไหนที่ต่อครับตอนนี้เราไปที่ไหนต่อ
ไปไหนเออเออ大唐ใน大唐不夜城
อ่าเวียงเฉิง
ใช่
มีประวัติอะไรบ้าง
มีปลาวาอะไรบ้างโอ้มีปลาวาอะไรบ้าง
อ้าว
นี่
อืม
เอ่อ
อ๋ออ๋อ
ภาษาไทยพูดยังไงไม่รู้ไม่รู้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาแบบง่ายๆง่ายๆอ่าอธิบายง่าย
ง่ายง่าย ถนน大唐
ๆอ่าถนนต้าถังอ๋อ
ถนน大唐
เกิดมาที่ยุคถังหรือเปล่าอยู่ที่ยุค
ถนน大唐
อ๋อ
ไม่มีคืน
ไม่มีคืน
ใช่ไม่มีคืน大唐不夜城
งงครับ
งง
你可以用汉语来讲吗？
งง 就是大唐不夜城嘛，夜就夜就是ภาษาไทยพูดว่าคืน
คืนอ่ะปู่เย่เฉิงอ๋อ
ใช่ อ่า
อ๋อปู่เย่เฉิงก็คือต้าถังก็คือเป็นยุคของราชวงศ์ตาไอ้ถังใช่ไหม
ใช่
ราชวงศ์ถังครับปู่เย่เฉิงคือเป็นเมืองที่ ไม่มีคำว่ากลางคืน
อ่า
ปุเย่เฉิง
ใช่
เป็นเมืองที่ไม่มีคำว่ากลางคืนนะเป็นเมืองที่ก็คือจะสดสว่างตลอดนะครับตอนดึกก็จะมีแสงอันสวยงามเต็มเลยใช่ไหม
แสงอ่าใช่ใช่
อ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ มีแสง
เรียกอ่ะ
สวยงาม
อ่ะ我让我试一下你自己介绍一下ให้คุณให้คุณเขาลองอธิบายดูอ่าตั้งทางปุเย่เฉิงคืออะไร
คือ เอ่อถนนเอ่อไม่มีไม่มีคืนเอ่อและมีแสงสวยงาม แสงสวยงาม อืม
ที่ไม่ <laughs> โอเคพอได้พอได้ครับโอเคครับสุดยอดสุดยอด เย่เฉิง
让让泰国人快乐快乐，
<laughs>
让泰国那边的网友快乐快乐。คนจีนเสือของ เอ่อภาษาภาษาเอ่อเสือของภาษาจีนเรียกว่า买东西
อ่า
รู้จักทำไม รู้จักทำไมไหมรู้จักเห็นเพราะเหตุใด
เพราะ
ไหม
อ่าเพราะเหตุผลใด
เพราะว่า เมื่อราชวงศ์唐
อืม
เมืองซีอาน เรียกว่า长安ใช่ไหม
อืม
มีสี่ตลาด
อ๋อ
ตลาดตลาดตะวันออกตลาดตะวันตกตะวันตลาดตะวันเอ่อตตลาดใต้ตลาดเหนือ
อ่าใต้และเหนืออ่า
ใช่ไหม 东市、西市、北市、南市ใช่ไหม
อืมใช่
然后买买东西买买东西买东西就是在西市买东西，在东市买东西，买东买西就叫买东西。
อ๋อ
他们ไม่เรียกว่า买南北
อ่ามีเหตุผล
รู้ไหม
อ่าไม่รู้ครับ
เพราะว่า因为เพราะว่าในภาษาจีน左青龙右玄武
<clears throat> อืม
前朱雀啊左青龙右白虎前朱雀后玄武
อืม
因为朱雀和玄玄武的话就是呃他他不买买南买南北高科就是卖地
ไม่ดี
啊，高乐意铺ว่า买东买西买东西
อ๋อ我知道我อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
啊哈
อ๋อสุดยอดมีความรู้ดูมีความรู้ขึ้นมาทันทีครับ
นี่คือ你你ไม่ใช่ความรู้คือความรู้รอบตัว
อ๋อเขารู้รอบตัวเลยคนจีนรู้ทุกคน
ใช่ ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนรู้
อ๋อ อ๋อรู้คนเดียวรู้คนเดียวครับ
<laughs> ไม่ใช่รู้คนเดียว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไม่ใช่รู้คนเดียว คนน้อยคนน้อยรู้
อ๋อไม่มีไม่กี่คนที่จะรู้
ไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่คนรู้
<coughs> นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศจีนที่รู้เลยนะครับอืม โหถ้าใครได้เขาเป็นคนมัคคุเทศก์นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ <laughs>
พูดอะไร
一二三，什么什么都可以。
พูดอะไรพูดอะไร สวัสดีครับไม่ไม่มี
哎哎，
อ๋อ
大声大声，大声大声！
不要社恐，加油，相信你。ผมอายใจนิดหน่อยผมอายใจนิดหน่อย
哎，ไม่ไม่
ก็เลยไม่อยากตะโกน
一二三。
อ๋อ
<laughs> คุณอธิบายหน่อยครับ อันนี้มันคือการเล่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ就是ถ้าเราพูดอาเสียงนี้เขาก็มีน้ำก็มีน้ำ
อืม
หมาแม่งก็มีน้ำ
ทำไมเมื่อกี้แทนคุณไม่เห็นมีเลยอ่ะ
就是เพราะว่าผมอายใจนิดหน่อย
นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเสียงมันยิ่งดังมันจะมีลำโพงพุ่งเข้ามานะครับ อืม ที่เราได้ดูเมื่อกี้ก็เป็นกลอนของหลี่ป่ายนะครับ โดยเป็นกลอนราชวงศ์ถังนะครับ อ่า ที่เราได้ดูกันมาสักครู่นะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเป็นมาคุเทศมาที่นี่วันใหม่เขาเป็นมาคุเทศวันใหม่ครับ
唐三藏นำหนังสือพระไตรปิฎกจากเอ่อประเทศอินเดียมาเอ่อมายังที่เจดีย์หันป่าใหญ่
翻译大雁塔是什么意思？
ป่าป่าใหญ่ก็คือ大雁เอ่อนก
ฮะ
นก <laughs> ห่านอ๋อห่านห่านห่าน
ห่าน ห่านห่านชื่อ
ห่านนก
อ่าห่านชื่อแย่
嗯ใช่ใช่ห่านก็คือ雁大雁
อ่าตาแย่ห่านตัวใหญ่ๆเลย
嗯ใช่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 
อ่า อืมบินไปไหนครับ你飞到哪里
<laughs> เออบินที่นี่
บินมาที่นี่เลยเหรอ
อ๋อซีอาน
ห่านตัวใหญ่ๆบินมาเลยเหรอ
อ๋ออะไรนะ
大雁大雁飞到这里吗
อ๋อใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
เจ๊เหรอ
它的名字就是两只大雁飞到这儿，就叫
เจ๊เหรอ
金金
โ
โอ้
金金金金帕木金，นี่คือพาม金
จริงเหรอ
อ้โหนี่พูดเล่นนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีห่านเอ่อบินที่นี่ก็คือ
บินมาลงที่นี่
อืมใช่ใช่ใช่มีสง
โอ้ สองตัว
สงตัวใช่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 
สองตัวด้วย
อ่า
ใช่ใช่
ตาแย่นโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
ใช่ คุณคะ
请您前往正规门店购买商品，不要轻易向护栏，请勿踩踏草坪。
โอเค
สวัสดีครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ
อ้าวแค่นี้เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออขอปิดยาวๆขอปิดยาวๆหน่อย
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพวกเราสี่คนรู้สึกดีใจมากแล้วก็กินกินอาหารและเอ่อท่องเที่ยวและและท่องเที่ยวสถานที่สนุกมากมากเอ่อแล้วก็วันนี้แค่นี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย。